สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนคนรักประชาธิปไตยทุกท่าน ผมภูริพัฒน์เครือนพรัตน์ นักวิชาการจากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าครับ อย่างที่เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 ที่จะถึงนี้ เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับอย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือการเลือกตั้งที่อาจจะเรียกว่าเลือกตั้งเทศบาลนะซึ่งก็มีการเลือกนายกเทศมนตรีนะและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันเหมือนกันว่าเทศบาลนั้นก็มีอยู่3ระดับใช่ไหมครับ ก็คือเทศบาลนครเทศบาลเมืองและเทศบาลตำบลนะครับ ทีนี้ ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าต้องขอเรียน เชิญนะฮะท่านประชาชนพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน มาเป็นอาสาสมัครกับเราครับนะมารายงานผลคะแนนโดยประชาชนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้การจะมาเป็นอาสาสมัครนั้นเนี่ยใช้อุปกรณ์ไม่เยอะเลยครับ ก็คือใช้เพียงโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องถ่ายรูปได้นะที่สามารถที่จะส่งข้อมูลและอัปโหลดข้อมูล ผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเว็บไซต์ vote62 นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เคย ใช้กันมาแล้วหลายครั้งในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะตั้งแต่ปี 2562 นั่นเองก็เลยชื่อเว็บไซต์ว่า vote62 นะครับอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวผม จะโชว์ให้ดูนะครับ ผมจะ share screen ตรงนี้ให้ดู นะครับนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ vote62.com นะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะฮะว่ามันมี แผนที่ประเทศไทยอยู่ซึ่งจะไอตัวจุดๆนี้ก็จะแสดงถึงจังหวัดนะครับว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลมานะครับเพราะว่า เว็บไซต์ของเราใช้ระบบ crowdsourcing นะครับก็คือ ระบบที่ประชาชนนั้นได้รายงานผลเข้ามาโดยตรงเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ท่านอาสาสมัครนะฮะที่เป็นอาสาสมัครแล้วหรือว่าใครอยากจะเป็นอาสาสมัครนั้นก็ดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับถือว่าเป็นเหมือน how to แล้วกันนะฮะ ก็ลงมาข้างล่างนะครับของเว็บไซต์ vote62 ข้างล่างก็จะเห็นว่าเรามีผู้สนับสนุน การดูการนับคะแนนหรือว่าอะไรก็กดไปตรงนี้เลยฮะรายงานสถานการณ์การเลือกตั้งนะครับกดเข้าไปปุ๊บ นะก็จะลิงก์มาที่เว็บไซต์ electionwatchth.org นะครับ ก็จะเป็นการเลือกตั้งเทศบาล 28 มีนาคม 2564 นะฮะซึ่งตรงนี้เราจะทำกันอยู่ 2 ส่วนนะครับเราทำกันอยู่ 2 ส่วน ซึ่ง ส่วนแรกนั้นก็คือร่วมรายงานสถานการณ์การเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นส่วนสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะครอบคลุมการแจ้งเหตุผิดปกติด้วยนะฮะซึ่งเราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้อาจจะมีฟังก์ชันไว้แต่ไม่ต้องใช้นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งอันนี้ในกรณีที่การเลือกตั้งนั้นสิ้นสุดลงแล้วนะฮะในเวลา 17 นาฬิกานะครับซึ่งตรงนี้การรายงานผลการเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา พูดกันอีกทีนะฮะตอนนี้เราจะมาตรงนี้ก่อนนะฮะร่วมรายงานสถานการณ์การเลือกตั้งนะฮะกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปก็ต้องทำการล็อกอินก่อนใช่ไหมครับพอทำการล็อกอินก่อนก็จะให้เลือกว่า Google หรือว่า Facebook ที่เรามี Account อยู่แต่ผมจะสาธิตโดยการใช้ Google นะครับกดเข้าไปที่ Google นะฮะก็จะมีหน้า pop up ขึ้นมาให้เรา sign in นะถ้าเรามี Account ที่เป็นของ Google อยู่แล้วนะฮะเราก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะก็คือ Gmail ก็ได้นะฮะ Google Account หรือ Gmail ซึ่งผมก็มี Account ของผมอยู่แล้วนะฮะซึ่งผมก็จะเลือกใช้ Account ของผม อันนี้ก็ไม่มีปัญหาก็จะใส่ password เข้าไป ใส่ password ก็เรียบร้อยนะครับก็จะเข้าไปพอเข้าไปในเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าต้องการรายงานสถานการณ์ช่วงไหนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการรายงานผลการเลือกตั้งแล้วที่เราพูดกันในช่วงแรกว่าจะมีการ crowdsourcing และมีการรายงานผลการเลือกตั้งออกมาโดยประชาชนเป็นผู้รายงานเนี่ยก็ยังจะมีการรายงานสถานการณ์นะฮะที่เรากำลังคุยกันตรงนี้คือเราสามารถรายงานสถานการณ์ก่อนวันเลือกตั้งในวันเลือกตั้งเองแล้วก็หลังวันเลือกตั้งนะฮะแต่ตรงนี้2อันนี้ก่อนวันเลือกตั้งกับหลังวันเลือกตั้งนี่ ถ้าอาสาสมัครท่านใดนะ พบเห็นเหตุการณ์ที่คิดว่าจะต้องรายงานได้ก็สามารถรายงานได้แต่ในวันนี้ที่เราจะคุยกันเราจะเน้น ในเรื่องของการรายงานในวันเลือกตั้งเองซึ่งก็คือวันที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรายงานอยู่3ช่วงนะครับถ้าท่านที่เป็นอาสาสมัครนะก็จะต้องรายงานอยู่3ช่วงก็คือช่วงแรกการสังเกตการช่วงก่อนและระหว่างเปิดหน่วยนะอย่างที่เราทราบกันว่าการเปิดหน่วยการเลือกตั้งนี้นะ หน่วยการเลือกตั้งจะเริ่มให้ผู้สมัครผู้ประชาชนเข้าไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ นะในระยะเวลาก็คือ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะหรือ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับซึ่งระยะเวลาก่อนเปิดหน่วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงนะท่านอาสาสมัครอาจจะต้องเตรียมตัว <laughs> ไปก่อนเปิดหน่วยนะครับสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะก็ไปสังเกตการณ์ว่าช่วงก่อนเปิดหน่วยนั้นมีอะไรเราก็เลือกไปนะฮะ เลือกว่าสังเกตการณ์ช่วงระหว่างก่อนเปิดหน่วยแล้วก็คลิก next นะครับ ก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับแบบฟอร์มนะฮะแบบฟอร์มนี้สังเกตการเลือกตั้งเทศบาลในช่วงก่อนและระหว่างเปิดหน่วยนะฮะประกอบด้วย5ส่วน กรอกข้อมูลที่ท่านเห็นที่ท่านพบเห็นได้ให้ได้มากที่สุดนะครับจะเป็นคุณแก่การตรวจสอบได้มากเลยนะฮะทั้งในเรื่องของการทุจริตและในเรื่องของสิ่งปกติที่เกิดขึ้นในระหว่างก่อนเปิดหน่วยด้วยนะครับท่านอาสาสมัครก็ ต้องให้ข้อมูลผู้สังเกตการณ์นะฮะชื่อสกุลเบอร์โทรอีเมลนะฮะท่านสังเกตการณ์ตั้งแต่เวลากี่โมงนะฮะถึงกี่โมงนะครับท่านอยู่ในจังหวัดใดอำเภอใดเทศบาลอะไรนะฮะเขตเลือกตั้งใดนะฮะอันนี้เราก็ลองใส่ไปก่อนสมมุติว่า ท่าน ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะเขตอำเภออะไรนะฮะอำเภอสมมุตินะผมเลือกนะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเทศบาลอะไรนะเทศบาลตำบลสุเทพนะสมมติท่านอยู่ในเขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่สถานที่ลงคะแนนเสียงนะศาลาอเนกประสงค์หรือเปล่าหรือว่าอะไรฮะหรือว่าศาลาเทศบาลหรือว่าอะไรก็ใส่ให้ชัดเจนนะครับ ก็ตรวจสอบนะฮะการสังเกตการเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยฮะว่าเจ้าหน้าที่ได้ติดประกาศเอกสารสำคัญเหล่านี้ที่ใดบ้างนะ หากไม่ครบทั้ง3เอกสารให้ถ่ายรูป เอกสารในเฟรมเดียวกันแล้วก็อัปโหลดขึ้นมานะตรงนี้ เราก็จะมีทางทีมงานคอยตรวจเช็คเอกสารที่ส่งเข้ามานะครับเช่นเอกสารรายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเอกสารสถ ขีดผถ 5/2 นะมีหรือเปล่านะเอกสารแสดงรายชื่อผู้รับสมัครลงเลือกตั้งมีไหมนะ ข้อ2มีความผิดปกติในรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่นะเช่นมีผู้มีสิทธิ์ผู้มีรายชื่อของผู้เสียชีวิตอยู่ในบัญชีหรือไม่นะรายชื่อผู้ที่ไม่มีตัวตนจริงในหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่าท่านทราบก็คือเป็นท่านก็จะเป็นคนเขาเรียกว่าท่านเป็นคนโลคอลเป็นคนท้องถิ่นอยู่แล้วท่านก็จะรู้ว่าในหน่วยการเลือกตั้งท่านนั้นนะ มันมีสิ่งปกติเหล่านี้หรือไม่นะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะนำไปสู่นะฮะนำไปสู่ การลงคะแนนของผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งของผู้ที่ไม่มีตัวตนแต่ดันมีสิทธิ์เลือกตั้งเองนะท่านก็จะ ทำให้ผลการลงคะแนนหรือผลการเลือกตั้งนั้น เบี่ยงเบนไปจากความเป็นจริงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีประโยชน์นะกรรมการประจำหน่วยนะก็หรือกปนเนี่ยที่เขาเรียกกันแสดงหีบบัตรเลือกตั้งให้ผู้มารอใช้สิทธิ์ได้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดอยู่หรือไม่นะก็คือ เราก็จะทำหน้าที่เป็น อาสาสมัครที่ไปดูตรงนี้ว่าข้างในหีบเนี่ยมันมีบัตรอยู่ก่อนหรือเปล่ามีใครกาไปแล้วเอาไปใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งก่อนหน้าที่ท่านจะไปลงก่อนหน้าที่จะเปิดหีบหรือไม่นะฮะซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ชาวบ้านที่ไปรอเนี่ยหรือผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนที่ไปรอก็จะได้ร่วมสังเกตการณ์กับเราด้วยแต่ว่าตอนนี้เรามีโปรแกรมตัวนี้เพื่อที่จะได้มารายงานกันนะหน่วยเลือกตั้ง เปิดให้ลงคะแนนตรงเวลา 8 นาฬิกาหรือไม่นะฮะ ตรงเวลา 8 นาฬิกา 8 นาฬิกาเป๊ะเลยนะฮะ ได้มีการขานประกาศหรือไม่นะว่าเปิดหน่วยเลือกตั้งนี้แล้วนะอย่างเป็นทางการแล้วก็ให้ผู้ลงคะแนนได้เข้าไปลงคะแนนหรือไม่นะตรงเวลาไม่ตรงเวลายังไงก็เช็คกันมาได้นะครับก็มีคำถามอีกนะ หลายข้อนะฮะเช่นมีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่กปน.เนี่ยที่ไม่ได้รับพูดไม่ได้แต่งตั้งให้เป็นกรรมการประจำหน่วยเนี่ยนะเข้าไปอยู่ข้างใน หน่วยเลือกตั้งหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ในหน่วยเลือกตั้งมีการจัดการพิเศษสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุหรือผู้มีความบกพร่องทางร่างกายหรือไม่นะคำถามเหล่านี้มีการเรียกร้องท้วงติงในเรื่องกปน.จากประชาชนหรือตัวแทนหรือไม่นะครับนะหรือว่าข้อ10นั้นหากมีเหตุการณ์อื่นๆที่ท่านคิดว่า เป็นการผิดปกตินั้นท่านก็สามารถที่จะ เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับการสังเกตการณ์นะครับภายนอกรอบหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างอาสาสมัครสามารถสังเกตการณ์ได้อย่างอิสระหรือไม่ใช่หรือไม่ใช่นะเพราะบางทีเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคือท่านกปน.เองท่านก็ไม่ทราบว่ามีการ มาสังเกตการณ์ของอาสาสมัครที่เป็นประชาชนจริงๆนะไม่ใช่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าไม่ใช่ผู้ที่จะมาข่มขู่อะไรกันในการเลือกตั้งหรือไม่นะบางทีท่านก็ไม่ทราบจริงๆท่านก็คิดว่า เรามาเนี่ยอาจจะมาก่อความวุ่นวายหรือเปล่าหรืออาจจะมาแทรกแซงการเลือกตั้งอาจจะมาเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อไม่ว่าต่อใครก็ตามอย่างเงี้ยก็จะมาสร้างสถานการณ์หรือมาอะไรก็ตรงนี้ต้องอาจจะต้องชี้แจงให้ท่านผู้กรรมการประจำหน่วยเนี่ยได้ทราบว่าเราเป็นอาสาสมัครที่เป็นประชาชนจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าตรงนี้ทาง ผู้จัดการเลือกตั้งก็เน้นย้ำว่าเราเป็นประชาชนเนี่ยที่รักประชาธิปไตยก็สามารถที่จะไปสังเกตการณ์ที่หน่วยการเลือกตั้งได้นะครับ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์หรือบรรยากาศการลงคะแนนประชาชนมาใช้สิทธิ์เนี่ยเพื่อความโปร่งใสเนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก่อนจะนั่นก็ติ๊กถูกตรงนี้นิดหนึ่งนะยินยอมว่าข้อมูลเนี่ยจะถูกเก็บไว้นะฮะช่วงนี้ก็ข้อมูล ส่วนบุคคลที่ไปอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตก็มีความสำคัญนะครับตรงนี้ก็ ต้องยินยอมตรงนี้แล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับ วันเลือกตั้ง การสังเกตการช่วงระหว่างการลงคะแนนเสียงนะฮะมีอะไรบ้างนะครับก็เข้าไปดูได้ซึ่งท่านเป็นอาสาสมัครนี้ท่านก็ต้องทำให้ครบทั้ง3อย่างนะทั้ง3แบบของการรายงานผล ไม่ใช่รายงานผลขอโทษครับ ทั้ง3แบบของการรายงานนะสถานการณ์การเลือกตั้งนะในวันเลือกตั้งนะครับก็ต้องทำทั้ง3อัน ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็จะต้องกรอกอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือตามที่เว็บไซต์นั้นได้บอกนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือสุดท้ายก็คือ การสังเกตการช่วงปิดหีบนะ ช่วงปิดหีบก็ต้องกรอกคะแนนตรงนี้นะแล้วเขาก็จะถามมาเลยปิดหีบตรงเวลาหรือไม่นะติดประกาศแสดงบัตรที่ถูกต้องหรือไม่ก่อนการปิดหีบลงคะแนนหีบเลือกตั้งยังคงถูกล็อกด้วยแถบซีล ล็อกพลาสติกทุกด้านใช่หรือไม่นะกปน.นับคะแนนต่อหน้าประชาชนอย่างเปิดเผยและสามารถเห็นได้ชัดหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละที่เนี่ย ก็หน่วยในการเลือกตั้งเนี่ยบางทีก็อย่างเช่นในการเลือกตั้งอบจ.หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดในคราวที่แล้วเนี่ยนะก็มันก็เป็นการเลือกตั้งทั้งประเทศนะซึ่งเป็นการเลือกตั้งทั้งประเทศก็จะมีการอบรมนะโดยกกต.หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นเนี่ยก็มีกรรมการของท่านกกต.เนี่ยไปอบรม ในตามหน่วยต่างๆที่จะมีการเลือกตั้งซึ่งแน่นอนว่าการสื่อสารกัน เราสื่อสาร100 ครั้งก็อาจจะ100 แบบก็อาจ จะเข้าใจไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องดีที่ในภาคประชาชนแบบเราเนี่ยหรือว่าประชาชนผู้ที่จะเป็นอาสาสมัครได้เข้าไปตรวจสอบ ว่าการกระทำหรือ เขาเรียกว่าการนับคะแนนหลังการเลือกตั้งเนี่ย กรรมการประจำหน่วยนั้นได้กระทำถูกต้องตามครบถ้วนตามกระบวนการหรือไม่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่เนี่ยก็อาสาสมัครเราเนี่ยก็ที่เรารู้เรื่องของกฎระเบียบ เรื่องของกฎหมายเนี่ยก็สามารถที่จะท้วงติงได้เพื่อที่จะทำให้เกิดการทุจริตน้อยที่สุดหรือไม่เกิดการทุจริตเลยนะแล้วก็ทำให้การเลือกตั้งนั้นมีความตรงไปตรงมา มากที่สุด จากการทำหน้าที่อาสาสมัครของเรานะครับ เมื่อนับคะแนนไปแล้ว ได้เจาะทำลายบัตรเลือกตั้งหรือไม่นะเพื่อไม่สามารถกลับมานำไปใช้ใหม่ได้ซึ่งจากประสบการณ์ของผมแล้วก็ทีมเนี่ยนะก็คือทีมก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีการนับคะแนนเกินบ้างอะไรบ้างนะครับก็เกินในที่นี้ก็คือนับคะแนนเกินจากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยก็อาจจะต้องมีการนับใหม่นะซึ่งการนับใหม่นั้นเนี่ยบางทีมันก็ใช้เวลานะครับแล้วก็บางทีนับใหม่ก็อาจจะได้ผลคะแนนซึ่งไม่เท่ากับของเก่าอีกนะซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหาว่ามากขึ้นหลังจากนั้นไปอีกนะแต่มันก็ต้องทำเพื่อความโปร่งใสที่สุดนะฮะซึ่งบางทีมันก็มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้บางทีมันก็มีความผิดพลาดหรือ error เกิดขึ้น ซึ่งบางทีคนที่นับคะแนนก็คือมนุษย์นี่แหละฮะมนุษย์ก็มีความผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นการ นับเนี่ยก็จะต้องนับ ใช่ไหมฮะนับ หันหน้าออกนะแล้วก็มีผู้สังเกตการสามารถไปสังเกตการได้แล้วก็ชูบัตรขึ้นนะว่าเลือกใครนะเบอร์อะไรนะกาได้ถูกต้องหรือไม่เป็นติ๊กถูกไหมหรือว่าการกาในกากบาทเนี่ยมันเลยออกมาจากช่องของเบอร์นั้นหรือเปล่านะแล้วกาแล้วขานแล้วอย่างสมมุติว่า D1 อย่างเงี้ยฮะเป็นบัตรดีเลือกเบอร์1อย่างเงี้ย ท่านกรรมการหน่วยเลือกตั้งนั้นไปขีดคะแนนนับคะแนนในบอร์ดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูบอร์ดเนี่ยขีดที่เบอร์1จริงๆหรือเปล่านะหรือว่าไปขีดที่เบอร์อื่นนะท่านั้นถ้าเกิดว่าเราไปเห็นว่าเขาบอกว่า D1 แต่ว่าท่านไปขีดที่เบอร์2เนี่ยท่านก็ต้องรีบทักท้วงทันทีเลยว่า ไม่ใช่แล้วท่านขีดลงคะแนนผิดซึ่งตรงนี้เขาก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาในการทุจริตถูกไหมฮะแต่ว่า มันเกิดความผิดพลาดกันได้มันเกิดการ error กันได้เพราะฉะนั้นการมีอาสาสมัครไปดูเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความถูกต้องมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีความสำคัญมากๆนะฮะหลังจากการปิดหีบตรงนี้ก็ต้องดูดีๆเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อคะแนนส่วนรวมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดจริงๆก็จะได้ส่งเรื่องให้ผู้เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจเนี่ยได้รับการได้ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะครับ เนี่ยตัวอย่างอย่างเช่นกปน.ติดเอกสารสถผท 5/7 รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งที่หน้าหน่วยหลังการประกาศนับคะแนนเสร็จสิ้นหรือไม่นะหรือว่ามีการเรียกร้องร้องเรียนท้วงติง เรื่องใดต่อกปน.จากประชาชน ในช่วงการปิดหีบหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องดูนะหากมีเหตุการณ์ที่มันมีข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ย และไม่ได้กล่าวถึงในข้างต้นเนี่ยกรุณาอธิบายนะเราก็จะเปิดช่องให้อธิบายแล้วก็มีส่วนของการอัปโหลดไฟล์นะอัปโหลดรูปภาพอัปโหลด หลักฐานต่างๆที่เราคิดว่ามันมีปัญหาเนี่ยลงมาในนี้ได้ด้วยแล้วก็แน่นอนก็มีการยินยอมแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับในส่วนของการ ร่วมรายงานสถานการณ์การเลือกตั้งก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะก็ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะในส่วนของการร่วมรายงานที่เป็นอาสาสมัครแต่จะมีอีกส่วนหนึ่งฮะที่สำคัญมากๆฮะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งนะก็คือเข้ามาที่หน้านี้เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวเราเข้าใหม่เลยแล้วกันนะ vote62 นะเข้ามาเนี่ย แล้วก็มาที่รายงานสถานการณ์การเลือกตั้งนะครับแล้วก็เข้าไปที่รายงานผลคะแนนการเลือกตั้งนะกดเข้าไปตรงนี้เลยครับ ปุ๊บนะฮะก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ที่เป็นหน้าของการรายงานผลนะซึ่งการรายงานผลตอนนี้ก็ยังไม่มีผลอย่างที่เราบอกแต่ว่า เราก็ต้องกดที่อัปโหลดภาพตรงนี้เพื่อที่จะรายงานผลตอนนี้เรายืนอยู่หน้าหน่วยแล้วตอนนี้เรียบร้อยแล้วสมมุติว่ามีการขานคะแนนกันเรียบร้อยสรุปคะแนนกันเสร็จแล้วหน่วยนี้สมมุติมีผู้ใช้สิทธิ์300คนนะเลือกเบอร์นี้กี่คนกี่คนกี่คนนะเราก็ จะทำการส่งผลคะแนนมาให้ อะไรเรียกเจ้าหน้าที่แอดมินที่ส่วนกลางนะในการประมวลผลนะครับซึ่งตรงนี้ก็ในแต่ละหน่วยที่ท่านอาสาสมัครทั้งหลาย ไปสังเกตการเลือกตั้งนะครับก็สามารถที่จะ ถ่ายรูปมาได้แล้วรูปที่ต้องถ่ายมีอะไรบ้างนะครับก็กดเข้าไปที่อัปโหลดภาพนะฮะก็ เขาก็จะบอกว่า อัปโหลดเนี่ยมีช่องให้อัปโหลดอยู่3รูปนะฮะ ซึ่ง อัปโหลด รูปที่1ก็คือป้ายไวนิลหน้าหน่วยเลือกตั้งนะครับป้ายไวนิลหน้าหน่วยเลือกตั้งคืออะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพนะที่ผมกำลังโชว์แสดงให้ดูเนี่ยก็คือเป็นภาพของการเลือกตั้งสมาชิก องค์การบริหารส่วน จังหวัดนะฮะคราวที่แล้วนะฮะซึ่งเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2563 ปลายปีที่แล้วก็คือการเลือกตั้งอบจ.นั่นเองนะฮะ ซึ่งนี่แหละครับคือป้ายไวนิลนะฮะป้ายไวนิลที่แสดงให้เห็นนะป้ายไวนิลนี่คือการแสดงให้เห็นว่า มันหน่วยเลือกตั้งที่ท่านไปดูเนี่ยมันเป็นหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่นะอยู่ในตำบลที่เท่าไหร่ เทศบาลอะไรนะ อำเภออะไร ของเขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้คือจะต้องเป็นปกติแล้วที่เขาจะต้องเขียนตรงนี้ให้เห็นว่าหน่วยเลือกตั้งนี้เป็นหน่วยอะไรนะครับและสถานที่เลือกตั้งเนี่ย เรียกว่าอะไรนะเพราะว่าหน่วยเลือกตั้งก็อาจจะมีสถานที่เลือกตั้งที่ต่างกันหรือสถานที่เลือกตั้งเดียวกันอาจจะมีหลายหน่วยเลือกตั้งในนั้นก็ได้นะเพื่อความไม่ผิดพลาดก็เลยจำเป็นที่จะต้องถ่ายรูปมานะแล้วถ่ายรูปมาก็จะเห็นนะฮะว่ามันเป็นการเลือกตั้งอะไรด้วยนะแล้วก็จะได้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเหมือน double check นะฮะคือเช็ค2ครั้งอะเช็คไม่ใช่2ในตอนนี้อาจจะเป็น3ครั้งเพราะว่าหลักฐานที่เราให้ส่งเนี่ยคือ3อย่างก็คือ1คือป้ายไวนิลใช่ไหม2ก็คือกระดานนับคะแนนนะใช่ไหมฮะ กระดานคะแนนเลือกตั้งนะวงเล็บไว้ตรงนี้นะฮะ ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะฮะ ก็เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับซึ่งกระดานนับคะแนนเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเมื่อมีการขานคะแนนเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องมาขีดคะแนนว่าเบอร์1เนี่ยใครนะฮะเบอร์2เนี่ยใครเบอร์3เนี่ยใครแล้วก็ขีดแล้วก็นับนะขีดเนี่ย1เนี่ยขีด1ขีดเนี่ยเท่ากับ1คะแนนใช่ไหมฮะ1 1 1บัตรเลือกตั้ง ก็ถ้าเป็นขีด อย่างตรงนี้ให้ดูก็คือ ขีด อันนี้คือ5ใช่ไหม5เสร็จก็ขีดแล้วก็วงกลมไว้ก็คือ5มีอันนี้3อันก็เป็น15อย่างที่ข้างบนก็เขียนไว้ก็มีอีก1ก็เป็น16อย่างเงี้ยสรุปออกมา ซึ่งหัวของกระดาษแสดงที่กระดานแสดงผลคะแนนนั้นเนี่ยใช่ไหมฮะก็จะมีเขียนไว้ว่าหน่วยอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะแผ่นที่เท่าไหร่นะครับข้างบนก็จะเขียนบอกไว้อย่างชัดเจนเนี่ย เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นะอันนี้เป็นใบของนายก อีกใบหนึ่งก็อาจจะเป็นใบของสมาชิกนะฮะ นี่ก็เป็นใบของสมาชิกก็ถ่ายรูปมาก็จะเห็นชัดเจนนะว่าเป็นใครบ้างนะครับและสรุปออกมาว่าใครได้ ได้กี่คะแนนใครเป็นผู้ชนะอันดับที่1รวมจำนวนบัตรทั้งหมดนะ บัตรเสียเท่าไหร่บัตรที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนเนี่ยเท่าไหร่นะ แล้วก็สรุปออกมาเป็นเท่าไหร่ก็มีการลงลายมือชื่อของคณะกรรมการประจำหน่วยนะครับ แล้วอีกใบหนึ่งที่สำคัญมากไม่แพ้กันเลยก็คือใบรายงานผล การนับคะแนนนะครับซึ่งก็เป็นใบเล็กเราจะเรียกว่าเป็นใบเล็กก็ได้ นะ ก็จะสรุปผลจากกระดานนับคะแนนเนี่ยนะฮะมาดูตรงเนี้ยนะ มาดูตรงนี้ว่า มันตรงกันหรือไม่นะแล้วก็มีจำนวนบัตรมีจำนวนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะแล้วก็มีจำนวนของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย นะฮะ ตรงกันหรือไม่นะครับซึ่งแบบเนี้ย นะก็เป็นแบบที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าก็จะบอกว่าเขตเลือกตั้ง อำเภอจังหวัดหน่วยเลือกตั้งที่อย่างเงี้ยนะฮะสถานที่เลือกตั้งคืออะไรหอประชุมอะไรนะจังหวัดอะไรก็รายงานมาทั้งหมดว่าเป็นยังไงแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีความสำคัญมากนะมีความสำคัญว่าการเขียน บัตรเขียนจำนวนว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดเท่าไหร่ผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ เลือก นายกกี่คนเลือกสมาชิกกี่คนเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็จะมาต้องมาตรวจสอบ กับ2ใบเนี้ยที่เราไปดูเมื่อกี้ว่ามันตรงกันหรือไม่นะซึ่งบางทีมันก็ ลำบากนะที่จะเขียนเลขแล้วมันจะดูอย่างเช่นเลข1กับเลข7เนี่ยใช่ไหมฮะอย่างตรงนี้เนี่ย1กับ7เนี่ยบางทีถ้าคนเขียนเหมือนกันก็เหมือนกันอยู่เหมือนกันนะเพราะนั้นเนี่ยเลข7อาจจะต้องมีขีดอย่างเงี้ยเลข1ก็อาจจะต้องมีหัวสักหน่อยหรือถ้าเลข1ไม่มีหัวจะได้ไม่สับสนกับเลข7อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ตามนั้นไปก็เลข3กับเลข8อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเลข4กับเลข2อะไรประมาณนี้ก็ต้องดูแยกออกเพราะว่าบางที ก็ มันก็อาจจะมีการผิดพลาดได้อย่าง human error อะไรเงี้ยนะความผิดพลาดของมนุษย์อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่ประจำอยู่แล้วซึ่งการมีอาสาสมัครก็จะทำให้เราได้ดูผลการเลือกตั้งตัวนี้อย่างถูกต้องชัดเจนเป็นธรรมนะฮะ แล้วก็ถ้ามันเกิดมีการ สถานการณ์ที่มันชอบไม่ชอบมาพากลนะอาจจะมีการ สิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะรายงานได้นั่นก็คือจุดประสงค์หลักของการที่จะมี อาสาสมัครนะนอกเหนือจากการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งเองนั่นแหละนะครับ แล้วก็พออัปโหลดรูปทั้งหมดเหล่านี้เสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้รายงานผลคะแนนไปที่ส่วนกลางแล้วก็ผลคะแนนก็จะถูกโปรเจกต์ออกมานะฮะก็จะถูกแสดงออกมา ในรูปแบบของเว็บเมื่อกี้ที่เราได้อธิบายกันไปนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีๆเลยว่ามีใครบ้างมีหน่วยไหนบ้างที่ท่านอาสาสมัครทั้งหมดนั้นได้รายงานเข้ามานะครับ โอเคนะฮะก็วันนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะท่านอาสาสมัครแล้วก็ประชาชน พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะฮะที่จะมาเป็นอาสาสมัครให้กับเราแล้วก็ร่วม ตรวจสอบสังเกตการณ์การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้นะฮะให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ชัดเจนนะถูกต้องที่สุดนะครับก็การเลือกตั้งท้องถิ่นก็มีความสำคัญนะฮะ มากในการพัฒนาประชาธิปไตยของเรานะครับเพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นก็เป็นส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นส่วนที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดนะครับเป็นส่วนของการกระจายอำนาจด้วยนะซึ่ง ตรงนี้ก็มีความสำคัญมากหากเรา ทำให้การเลือกตั้งตรงนี้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมถูกต้องนะและผลการเลือกตั้งมีความตรงไปตรงมา ตามที่ประชาชนต้องการมากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมภูริพัฒน์ เครือนพรัตน์และสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านอาสาสมัครทุกคนนะและท่านที่ดู วิธีการ how to นะในคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็หากมีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับเป็นอาสาสมัครที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านท่านนะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ